เอาล่ะสวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับผมเบนฟิลิปอีกเช่นเคย และนี่คือบ้านหลังใหม่ของเรา ซึ่งแน่นอนเราย้ายบ้านมาแล้ว และพร้อมที่จะแกล้งเอเลียสทันที แต่ก่อนอื่นก่อนใดอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยล่ะ แผนแกล้งของเราวันนี้ก็คือ ช่วงนี้เอเลียสชอบดูไลฟ์สดสาว ที่แบบเซ็กซี่สุดๆ เซ็กซี่จนผมแอบดูอยู่เหมือนกันนะ เราเลยไปคุยกับเธอว่าร่วมมือแกล้งกับเราครั้งนี้ได้ไหมข่าวดีนั่นก็คือเธอบอกว่าได้ เราจะทำการให้เธอไลฟ์สดอยู่แถวๆบ้านของเรา จากนั้นเอเลียสก็จะนั่งดูอยู่ที่บ้านหลังนี้โดยเขาไม่รู้เลยว่าเธออยู่ใกล้แค่ไหน จากนั้นเธอก็จะออกมาเซอร์ไพรส์เอเลียส ทำให้เอเลียสเร่าร้อนอย่างแน่นอน และนี่ก็คือเธอโรเลน เธอคงจะไม่รู้ว่าเอเลียสดูเธอทุกวันเลย แล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำประจำ แล้วเขาก็ขาอ่อนออกมา จริงเหรอ เราได้ทำการเตรียมห้องไว้ให้เธอเรียบร้อยแล้ว โดยจะเป็นห้องที่เธอไว้ไลฟ์สดนั่นเอง ส่วนเอเลียสก็จะดูเธออยู่ข้างบน แล้วเราจะให้เธอพูดโน้มน้าว แล้วสั่งให้เอเลียสทำตาม เอเลียส ขอให้วันนี้มีความสุขกับการดูไลฟ์สด และก็เร่าร้อน ขอโทษน้องชาย เอาล่ะนี่ก็คือห้องของคุณและคุณจะอยู่ที่นี่คนเดียว ไม่มีใครรบกวนคุณอย่างแน่นอน และเราก็ได้ทำการเชื่อมต่อกล้องตรงนี้กับจอที่เอเลียสจะดูแล้ว เปิดแล้วนะ โอ้ไฟใหญ่มากเลย คุณพร้อมแล้วใช่ไหม ตอนนี้เอเลียสยังไม่กลับมาจากข้างนอก ซึ่งเหมาะเลย เจ้าเหมียวเอเลียสจะกลับมาตอนไหนนะพอจะรู้ไหม
ไม่รู้
สิ่งที่เธอต้องทำก็คือยั่วยวนเอเลียส เอเลียสขาฉันจะไปหาที่ห้องแล้วปั๊มๆกันนะ อะไรแบบนี้ เอเลียสน่าจะคึกคักน่าดู หนูจะไปหาป๋าอ่ะให้เบนนายทำเหมือนมาก หนูจะทำให้ป๋าฟินเองค่ะ โดยลิ้นของหนูเอง จะเอาไหมล่ะ โอเค เอเลียสกลับมาแล้ว เริ่มแผนได้ เออโรเรนเธอพร้อมใช่ไหม ใช่ฉันพร้อมแล้ว เอเลียสในได้ร้อนเร่าแน่
ถึงเวลาที่โรเลนจะมาแล้วสินะ ได้สดหรือยังเนี่ยเว้ยได้แล้วนี่หว่า สวัสดีโรเลน
สวัสดีค่ะหนุ่มๆทุกคน วันนี้อยู่กับฉันโรเรน
ไปหาอาหารเองในห้องน้ำนะ
อย่าลืมกดแชร์นะคะ
กดแชร์ทุกวันไม่เห็นถอดเสื้อไหนสักทีอ่ะป๋าเนี่ยอยากเห็นเสื้อไหนจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
อยากจะไปหาทุกคนจังเลยแต่ไม่รู้จะไปยังไง
นั่งแท็กซี่มาเลยไอ้หนูเอ้ย โอ้ ลูกมะพร้าวทำไมไอ้เบ็ดไม่ซื้อแบบสามมิติมาวะจะได้กระโดดเข้าไปเนี่ย
ถอดกางเกงเลยสิคะ
ว้าวได้อยู่แล้ว รอคำนี้ตั้งนาน
ทุกคนยังเชื่อฟังรอเรนนะเข้าใจไหม
ยัน
อยากจะเห็นทุกคนคำรามอย่างเสือป่า ฉันจะได้เร่าร้อน
เมียว อยากจะขย้ำจริงๆเลย
ช่วงนี้อากาศร้อนจังเลยอยากจะถอดชุดออกจริงๆโอ้ยถอดดีไหมนะเฮ้ยยังไม่ใช่ตอนนี้ดีกว่า
เหล่าขาวสวงวะ
มีใครอยากให้รอเรนไปหาที่บ้านไหม
โอ้ยมาเลยพี่จะปูสารรอน้อง
ช่วงนี้หายไปนานขอโทษด้วยนะรอเรนจะกลับมาไลฟ์สดบ่อยๆเลย
อืมหำตื่นขึ้นมาแล้วน้องเอ้ยสักป้าบได้ไหมนะ
วันนี้รอเรนจะพาเสียว ทุกคนทำตามรอเรนนะ
โอ้ยผาเสียวเลยเหรอ
เอามือวนๆที่สะดือจากนั้นก็ขยี้ขยี้ทำตามสิแล้วจะเสียว อย่างนั้นแหละ
โอ้โหโคตรเสียวเลย
เสียวใช่ไหมล่ะถ้าอยากเสียวมากขึ้นแล้วก็ทำตามขั้นต่อไปนะ
โอ้ได้เลย
ถอดเสื้อออกซะอย่างนั้นแหละทุกคนทำตามหรือยังปั่นสะดือด้วย
โอ้เย่
ต่อไปตีลังกาเพื่อฟิตร่างกาย
ตีลังกานี่กูจะตีได้ไหมเนี่ย ไอ้จะจะ เอวเกือบเคล็ด
จงทำต่อไปเพื่อฟิตร่างกายเดี๋ยวฉันจะไปหาที่บ้านนะรอก่อนแล้วกัน
เหมือนจะเอาป่าพร้อมแล้ว
และคนที่ฉันเลือกจะไปหานั้นก็คือหนุ่มที่มีชื่อว่าเอเลียสสุดที่รัก
ฮะอะอะไรนะป๋าป๋าป๋าเหรอ
ฉันจะทำให้เขาเร่าร้อนเอเลียสฉันอยู่ใกล้นายแล้ว
พูดจริงห้ามหลอกลวงนะใครหลอกลวงตกนรก
ป่าเลียสขาป่าเลียสผมจะเร่าร้อนหรือยังอะฉันไปหาแล้วนะ
โอ้กระโดดออกมาเลยไอ้หนูเดี๋ยวจะรับเอง จะมายังไงไม่ไม่ได้บอกที่อยู่ไว้สักหน่อย
ฉันรู้ว่าคุณอยู่ไหนและฉันจะไปตอนนี้
มามามาจริงหรือเปล่าวะเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะก็ฟิตร่างกายหล่อแล้วกัน
คุณคงจะพร้อมแล้วสินะงั้นฉันจะไปหาคุณ
ไอ้มันเรื่องจริงเลยวะนะฮะ โอ้โหโอ้เงี้ยนเงี้ยนความเงี้ยนความเงี้ยนความน้ำไม่จริงแน่เลยไม่จริงไม่จริงแต่ต้องเตรียมถุงยางถุงยางอยู่ไหน
เอาล่ะการที่จะทำให้เอลิสเร่าร้อนนั้นคุณจะต้องเอาสเปรย์ไฟขึ้นไปและพ่นใส่เขาแต่อย่าให้โดนตัวนะเข้าไปแล้วก็กดปูดเลยโอเคพร้อมไปเข้าไปแล้วบอกว่าสวัสดีเอาเลยไหมใช่สวัสดีค่ะป๋าโอเคไปเลยไปเลย
เฮ้ยเธอเธอเธอมาจริงหรือเปล่าวะเนี่ย
ป๋าขาหนูมาหาแล้ว
อ้ามาจริงด้วยเราร้อนเราร้อนสุดๆจะเผาบ้านป่าแล้วไงเนี่ยไม่เอาไม่เอาอย่าเข้ามา
อยากเร่าร้อนไม่ใช่เหรอคะ
มันไม่ใช่เราร้อนแบบนี้หนูจะปิ้งป่าหรือไงเนี่ยอย่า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 ใจเย็นๆก่อนความเร่าร้อนมันต้องเกิดอยู่กับชายหญิงสองคนเข้าใจไหมเนี่ยไม่ไม่เอาไม่เอามันมันมันไม่ไม่ใช่ไอเดียที่ดีเดี๋ยวขนมอยก็ไม่หมดหรอกหยุดก่อนไอ้หนูหยุดก่อนหยุดหยุดนั่นแหละนั่นแหละช้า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 เบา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 
นายได้ร้อนเร่าแล้วเอเลียส
ไอ้ไอ้เบนมึงมึงเจอกูนะมึงจะใส่เดี่ยวกับมึงมันนี่เด้มึงกล้าล้อเล่นกับความเงียนเหรอ เออ เออ